สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับพี่จอมจะมาสอนเรื่องการคูณเศษส่วนนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเรียนเรื่องการบวกแล้วก็การลบเศษส่วนมาแล้วใช่ไหมครับ การบวกกับการลบ เนี่ยเราเคยเรียนมาแล้ว ทำไงนะ ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันใช่ไหมครับ แล้วเรานำ ตัวเศษมาบวกกันเนาะ อ่าถ้าใครจำไม่ได้ไปทวนก่อนนะครับ แต่วันนี้นะพี่จอมจะมาสอนเรื่องใหม่คือการคูณเศษส่วนนะครับ อ่ะเราบวกลบไปแล้วเหลือคูณกับหาร นะครับ ก็จะสอนคูณก่อนและเดี๋ยวจะสอนหาร ซึ่งสองวิธีนี้ ซึ่งสองกระบวนการนี้ไม่ยากเลยครับ โอเคไหมง่ายกว่าการบวกและการลบเยอะครับ ดังนั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน การคูณเศษส่วนนะครับ มีหลักการอยู่ว่า เอาตัวเศษคูณตัวเศษ เอาตัวส่วนคูณตัวส่วน จบแล้วครับ ชุบตัวเศษคูณเศษ ตัวส่วนคูณส่วน อ่ะ ส่วนอันนี้ก็ อ่านผ่านๆก่อนก็ได้นะครับ ถ้าตัวเศษกับตัวส่วนหรือตัวเลขที่อยู่ทะแยงกันสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ สามารถตัดทอนระหว่างการคูณได้เลย คืออะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือ สิ่งที่เป็นอุปสรรคเสมอคือจำนวนคละถูกไหมครับ เวลาที่เราจะคูณจำนวนคละ ให้เราทำเป็นเศษเกินก่อนนะครับ โอเคไหมครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ถ้าเราจะคูณจำนวนคละขอให้เปลี่ยนเป็น เศษเกินก่อน เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ทำตามหลักการคูณตามปกติเลยครับ โอเค เรามาดูโจทย์กันครับ จงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่ง เศษสองส่วนสามคูณเศษสี่ส่วนห้า หลักการเรามีอยู่ว่าไงครับ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ทำแค่นี้ก่อนครับ ลองดู สองคูณสี่เป็นแปด สามคูณห้า อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ดู สองคูณสี่เป็นแปด นะครับ บนคูณบนได้บนเนาะ แล้วก็ล่างคูณล่างได้ล่างครับ สามคูณห้าได้ สิบห้านะครับ ดังนั้นเศษสองส่วนสามคูณเศษสี่ส่วนห้า มีค่าเท่ากับเศษแปดส่วนสิบห้าครับ โอเคเนาะ อ่ะ นี่ก็คือ การคูณเศษส่วน แค่นี้เอง โอเคไหมครับ ง่ายกว่าการบวกลบเยอะใช่ไหม ถ้าบวกลบเราต้องมานั่งทำตัวล่างให้มันเท่ากันอีก ถูกไหมครับ นั่งทำตัวส่วนให้มันเท่ากัน มันลำบากนะครับ เออ แต่อันนี้การคูณง่ายมากนะครับ บนคูณบน ล่างคูณล่าง จบแล้ว แล้วก็เช็คคำตอบนิดนึงว่าอยู่ในรูปที่เหมาะสมที่พร้อมจะตอบหรือยังนะครับ เป็นเศษส่วนแท้ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โอเคแล้วครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ จบแล้ว ลองดูข้อต่อไปครับ อ่า ลองทำเองครับ บนคูณบน สาม หก ได้ สิบแปด นะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็เอาสี่คูณสิบเอ็ด ก็จะได้สี่สิบสี่ แต่เด็กๆจะเห็นว่านะครับ เศษส่วนตัวนี้ ตัวบนก็เป็นเลขคู่ ตัวล่างก็เป็นเลขคู่ มันไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำถูกไหมครับ ถ้ามันไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ เราก็ต้องตัดทอนก่อนตอบนิดนึงใช่ไหมครับ อ่ะ ผมบอกว่ามันเป็นเลขคู่นะ ใช้สูตรคูณแม่สองตัดละกัน สองอะไรได้สิบแปดครับ อ่ะ ก็สอง เก้า สิบแปดเนาะ สองอะไรได้สี่สิบสี่ ไม่เคยท่องก็ดูครับ ดูตัวหน้าก่อน สองอะไรได้สี่ ก็สอง สอง สี่ สองอะไรได้สี่ ก็สอง สอง สี่ ดังนั้นเอาแม่สองตัด เศษส่วนตัวนี้จะได้เศษเก้าส่วนยี่สิบสอง เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ก็ดูนิดนึงนะครับ อ่ะ ข้างบนเลขคี่ข้างล่างเลขคู่ แม่สองตัดไม่ได้แล้วนะครับ แม่สามก็ตัดไม่ได้ อ่ะ ก็ไม่รู้จะใช้แม่อะไรตัดแล้วครับ ก็จบแล้วครับ ดังนั้นคูณเสร็จได้เศษเก้าส่วนยี่สิบสอง โอเคไหมครับ ก็แค่บนคูณบน ล่างคูณล่าง แล้วก็มาตัดทอนทีหลังก็ได้นะครับ ตัดทอนทีหลัง อ่า มาตัดทอนตอนได้คำตอบแล้วครับ ให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วก็ตอบครับ ถูกเลย แต่นะครับ หลายๆคนบอกว่า เราขี้เกียจมาตัดทอน อ่า เศษส่วนอย่างต่ำตอนสุดท้ายอะครับ เราอยากได้คำตอบที่มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำตั้งแต่ตรงนี้เลย เราจะสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ ดูนะ พี่จอมขอเขียนโจทย์ใหม่นะครับ เศษสามส่วนสี่คูณเศษหกส่วนสิบเอ็ด อ่ะ เด็กๆลองคูณกันดูครับ ดูนะ ปกติเราเอาบนคูณบนล่างคูณล่างใช่ไหมครับ แต่มันมีคนที่พยายามนะครับ พยายามจะตัดทอน ตัดทอนในระหว่างที่คูณนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปตัดทอนตอนสุดท้าย ดูนะครับ เขาตัดยังไง อ่ะ อย่างแรกพี่จอมบอกว่า เราสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เสมอใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหารในเศษส่วนตัวมันเองนะครับ ในตัวมันเองเราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เสมอ ถ้าเราเห็นว่ามันไม่ใช่อย่างต่ำ เราตัดทอนได้ แต่นี้เศษสามส่วนสี่ก็เป็นอย่างต่ำแล้ว เศษหกส่วนสิบเอ็ดก็เป็นอย่างต่ำแล้ว ดังนั้นเราตัดทอนในตัวมันเองไม่ได้แล้วครับ อ่ะ แล้วเราตัดตรงไหนได้อีกนะครับ เราสามารถตัดตัวไหนก็ได้ครับที่อยู่ทะแยงกัน โอเคไหม คือตัวหนึ่งอยู่ล่าง ตัวหนึ่งอยู่บน แบบนี้สามารถตัดได้ โอเคไหมครับ ถ้าเป็นการคูณ เพราะเด็กบางคนเรียนการคูณเสร็จเอาไปตัดกับบวกลบด้วยไม่ได้นะครับ บวกลบเราไม่ตัดทอนเศษส่วนทะแยงเนาะ อ่า นี่คือการคูณนะครับ สามารถตัดทอนทะแยงได้ โอเคไหมครับ อ่า ตัดบนล่างตัดได้เสมอใช่ไหม ไม่ว่าบวกลบคูณหารตัดบนล่างได้เสมอ แต่ตัดทะแยงตัดได้แค่ตอนคูณนะครับ อ่า สี่กับหก พี่จอมเห็นแล้วมันเป็นเลขคู่เหมือนกันเลย ใช้สูตรคูณแม่สองตัดได้นะครับ สองอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ สองอะไรได้หก สอง สาม หก โอเค ทีนี้เด็กๆก็เอาบนคูณบนครับ ระวังนะ ตัวบนไม่ใช่เลขหกแล้วนะ ตัวบนคือเลขสามนะครับ สามคูณสามเป็น เก้า ตัวล่างครับ สองคูณสิบเอ็ดเป็น ยี่สิบสอง เห็นไหมครับว่าถ้าเราตัดทอนระหว่างที่เราคูณนะครับ ตัดทอนให้หมด โอเคไหม ถ้าเราตัดทอนมันจนเป็นอย่างต่ำและจนตัดไม่ได้แล้ว คำตอบที่ออกมามันจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยอัตโนมัติเลยครับ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเราขี้เกียจตัดก่อน ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดเลยนะ คำตอบออกมาแค่มันยังไม่เป็นอย่างต่ำ เราก็มาตัดอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เห็นไหมสุดท้ายคำตอบก็เหมือนกันครับ อ่ะ ลองดูข้อต่อไปครับ สองคูณเศษเจ็ดส่วนแปด อ่ะ สองเนี่ยมันเป็นจำนวนนับ มันไม่ได้เป็นเศษส่วน แล้วเราจะคูณยังไงครับ ปกติเราบนคูณบนล่างคูณล่างใช่ไหม แต่สองเป็นจำนวนนับอ่ะ ฟังนะครับ สองก็คือเศษสองส่วนหนึ่ง โอเคไหมครับ จำนวนนับอะไรก็แล้วแต่สามารถเขียนเป็นส่วนหนึ่งได้ โอเคเนาะ ถ้าตรงนี้เป็นเลขสามมันก็สามส่วนหนึ่ง ถ้าตรงนี้เป็นเลขห้าก็เศษห้าส่วนหนึ่ง โอเคไหมครับ สามารถเขียนส่วนหนึ่งได้ นี่คือการเขียนจำนวนเต็มให้อยู่ในรูปเศษส่วน อ่ะ สองคือสองส่วนหนึ่ง แล้วก็คูณเศษเจ็ดส่วนแปดนะครับ เท่านี้ก็เป็นการคูณเศษส่วนแล้วเราก็บนคูณบนล่างคูณล่างก็ได้ครับ หรือใครอยากตัดทอนก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ ตัดทอนในตัวมันเองตัดไม่ได้ เจ็ดส่วนแปดก็ตัดไม่ได้ แต่เห็นว่าสองกับแปดอยู่ทะแยงกัน โอเคไหมครับ อยู่ทะแยงกัน สองอยู่บน แปดอยู่ล่าง สามารถตัดได้นะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด แล้วเราก็บนคูณบนล่างคูณล่างครับ บนคูณบน หนึ่งคูณเจ็ดเป็นเจ็ด ล่างคูณล่างครับ หนึ่งคูณสี่เป็นสี่นะครับ สังเกตตัวนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แต่เป็นอะไรครับเนี่ย ตัวบนมากตัวล่างน้อย เราเรียกว่าเศษ เศษเกินนะครับ เศษเกินเปลี่ยนเป็นจำนวนคละก่อนจะตอบนิดนึงนะครับ ก็ไปตั้งหารครับ เจ็ดตั้งหารด้วยสี่ สี่ หนึ่ง สี่ ลบกันเหลือสาม จำได้ใช่ไหมครับ หนึ่งที่เป็นผลหารตรงนี้จะมาอยู่ข้างหน้า เศษก็จะเป็นเลขสาม แล้วก็ส่วนจะเป็นเลขสี่ครับ โอเคเนาะ ถ้าใครจำวิธีการเปลี่ยนไม่ได้ ไปดูคลิปแรกๆนะครับ จำนวนคละและเศษเกินมีวิธีการเปลี่ยนอยู่นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ หนึ่งเศษสามส่วนสี่ คูณเศษหกส่วนสิบสาม เด็กๆลอง ทวนหลักการสิครับ บนคูณบนล่างคูณล่างได้เลยไหมข้อนี้ ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเป็น ตัวนี้เป็นอะไรครับ เขาเรียกว่าจำนวน จำนวนคละนะครับ ตัวนี้เรียกจำนวนคละ จำนวนคละถ้าเราเจอในเรื่องการคูณ ทำไงนะ เขาบอกว่าไงนะครับ ถ้าเป็นการคูณจำนวนคละต้องเปลี่ยนเป็น เศษเกินก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆ เปลี่ยนหนึ่งเศษสามส่วนสี่ให้เป็นเศษเกินสิครับ ปรากฏว่าจะได้เศษเจ็ดส่วนสี่ครับ อันนี้ ทำไมพี่จอมรีบเฉลยจังเลยนะครับ พี่จอมอยากให้ฝึกทำเองโอเคไหม ไม่ทำให้ดูนะครับว่าทำไง วิธีการก็เขียนลูกศรแบบนี้ใช่ไหม อ่าลองไปทำดูครับ ลืมหรือยังสี่คูณหนึ่งแล้วก็มาบวกสามเนาะ อ่าจะได้เศษเจ็ดส่วนสี่ครับ แล้วก็คูณด้วยเศษหกส่วนสิบสาม เด็กๆลองดูซิ ตัวนี้มีอะไรให้ตัดไหม บนล่าง บนล่าง ตัดไม่ได้ แต่ทะแยงตัดได้ไหมครับ เจ็ดกับสิบสามตัดไม่ได้ สี่กับหกตัดได้หรือเปล่า เลขคู่เหมือนกันเลยตัดได้นะครับ อ่า ใช้สูตรคูณแม่อะไรดีครับ สี่กับหก ใช้สูตรคูณแม่ สองนะครับ สอง สอง สี่ สอง สาม หก นะครับ และเด็กๆก็บนคูณบนล่างคูณล่างครับ บนคูณบนได้อะไร เจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ด ล่างคูณล่างครับ สองคูณสิบสามเป็น ยี่สิบหก โอเคไหมครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราตัดทอนเป็นอย่างต่ำหมดแล้วนะครับ ตัดทะแยงตัดบนตัดล่าง ตัดจนไม่รู้จะตัดยังไงแล้วนะครับ คำตอบที่ออกมาจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยอัตโนมัติ ซึ่งจริงนะครับ นี่คือเศษส่วนอย่างต่ำเลยเนาะ โอเคไหมครับ สามารถเช็คอีกทีก็ได้นะครับ ว่าเป็นอย่างต่ำหรือยัง โอเคเนาะ อ่ะ ไปดูต่อข้อต่อไปนะครับ พี่ทอมแอบปน อะไรไปเนี่ย การบวกมาด้วยนะครับ แอบปนการบวกมาให้นิดนึง ก็ คิดว่าเด็กๆน่าจะพอทำได้ ใช่ไหมครับ อ่ะ มีการคูณอยู่ข้างนอก เด็กๆก็ ค่อยรอคูณทีหลังครับ ทำข้างในกันก่อน อ่า ข้างในพี่ทอมขอเปลี่ยนวงเล็บเป็นวงเล็บเหลี่ยม เพราะว่าสังเกตครับ ตัวนี้ เป็น เศษส่วนแท้ ตัวนี้เป็นจำนวนคละ ถ้าจะเอามาบวกกันจำได้ไหมครับ จำนวนคละบวกเศษส่วนแท้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ตัวนี้ให้กลายเป็นเศษเกินจำได้ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ตัวเดิมนี่แหละ อืม แต่ว่าให้แยกเลขข้างหน้าออกมาบวกข้างนอกครับ คือแยกเลขหนึ่งออกมาบวก แล้วเราทำไมครับ เอาหกส่วนสิบเอ็ด บวกเศษสี่ส่วนยี่สิบสอง ทันไหมครับ คือเอาเลขหนึ่งอ่ะค่อยบวกทีหลัง เอาหกส่วนสิบเอ็ดกับสี่ส่วนยี่สิบสองบวกกันก่อน นี่เอาสองตัวนี้บวกกันก่อนนะครับ คือหนึ่งแยกออกมาข้างนอกครับ อ่ะหลังจากนั้นครับ เขียนเหมือนเดิม ไอตัวคูณอะไรข้างหน้าต้องเหมือนเดิมนะครับ อ่ะข้างในก็จะเป็นหนึ่งบวก ตัวนี้พี่จอมอยากจะให้เด็กๆลองไปคิดเอง โอเคไหมครับ อ่ะทำสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองได้ใช่ไหม จำได้ใช่ไหมครับ การบวกต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน ดังนั้นไปทำไปทำเองนะครับ ตรงนี้วิธีการบวก อ่ะเราจะได้เศษ ขอคิดในใจไปหนึ่ง สองสิบสอง สิบหก ส่วนยี่สิบสองนะครับ อ่ะดังนั้นมันจะกลายเป็นหนึ่งเศษสามส่วนสี่คูณด้วยหนึ่งบวกกับเศษสิบหกส่วนยี่สิบสองซึ่งสิบหกส่วนยี่สิบสองที่บวกเสร็จเมื่อกี้นะครับอ่าพี่จอมตัดทอนนิดนึงนะครับ ใช้สูตรคูณแม่สองเนาะสอง แปด สิบหก สอง สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองตัดทอนได้เสมอนะครับ ถ้าตัดทอนในตัวมันเอง โอเคไหมครับอ่าบางคนสงสัยทำไมเป็นการบวกแล้วทำไมตัดทอนได้ คือเศษส่วนสามารถตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำได้ทุกเมื่อนะครับ ตัดทอนกับตัวมันเองเนาะนะครับ ดังนั้นจะได้หนึ่งเศษสามส่วนสี่ที่คูณรอคูณอยู่ก่อนแล้วนะครับ คูณอยู่กับหนึ่งเศษแปดส่วนสิบเอ็ดจำนวนคละคูณกันจำนวนคละคูณกันคิดสิครับว่าเราจะต้องทำยังไงจำนวนคละคูณกันต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับ เปลี่ยนเป็นเศษเกินอ่ะจะได้เศษเจ็ดส่วนสี่คูณกับเศษสิบเก้าส่วนสิบเอ็ดมั้งนะครับ ถ้าไม่ผิด <laughs> หวังว่าไม่ผิดครับ หวังว่าไม่ผิดอ่ะลองดูครับ ลองดู ตัดทอนบนล่างเจ็ดกับสี่ตัดไม่ได้ สิบเก้ากับสิบเอ็ดก็ตัดไม่ได้ ตัดทะแยงเจ็ดกับสิบเอ็ดตัดไม่ได้นะครับสี่กับสิบเก้าก็ตัดไม่ได้ ถ้าตัดไม่ได้ไม่ต้องฝืนนะครับ ก็คูณไปเลยครับ บนคูณบนล่างคูณล่าง สิบเก้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ จะได้หนึ่งร้อยสามสิบสามหรือเปล่า เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ทดหกอ่าสิบสาม ตัวล่างก็จะได้สี่สิบสี่ครับ แล้วก่อนจะตอบเปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับ เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละ ก็จะได้เท่าไหร่อ่ะตั้งหารครับหนึ่งร้อยสามสิบสามตั้งหารด้วยสี่สิบสี่ สี่สิบสี่อะไรใกล้ๆหนึ่งร้อยสามสิบสามอ่ะพี่จอมก็เดาสี่สิบสี่คูณสามสิทำไมพี่จอมเดาสามเพราะว่าสี่ สามอ่ะมันสิบสอง สี่สิบคูณสามมันได้หนึ่งร้อยยี่สิบเราก็เลยเดาสี่สิบสี่คูณสามดูซิได้หรือเปล่าสาม สี่ สิบสอง สาม สี่ สิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสามหุยใกล้เคียงถูกไหมครับอ่าได้หนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วก็เศษหนึ่งดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบสามส่วนสี่สิบสี่ สามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ว่า เอาผลหารไว้หน้าครับ คือเลขสาม เอาเศษไว้บนเนาะ เศษคือเลขหนึ่ง แล้วก็ส่วนคือ สี่สิบสี่ นะครับ ไว้ข้างล่าง โอเค ประมาณนี้ครับ อ่ะ ข้อนี้อาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ ถ้างงเรื่องการบวกไปทวนเรื่องการบวกนะครับ มีคลิปเรื่องการบวกอยู่ โอเคไหม ถ้างงว่าทำไมบวกตรงนี้ แล้วได้ตัวนี้นะครับ แปลว่าต้องไปทวนเรื่องการบวก โอเคไหม แต่ถ้างงเรื่องการคูณตรงนี้นะครับ ให้ย้อนไปดูต้นคลิปนะครับ หลักการคูณ โอเคไหม อ่า การคูณ เอ่อ จำนวนคละนะครับ เปลี่ยนเป็นเศษเกิน เปลี่ยนเป็นเศษเกิน แล้วคูณกัน โอเค จบแล้ว ข้อสุดท้ายนะครับ อ่ะ อาจจะดูเลวร้ายนิดนึงนะครับ คือ สิบเอ็ด ทำอะไรกับวงเล็บครับเนี่ย ทำไมมันเขียนติดอย่างนี้เนี่ย พี่จอมลืมพิมพ์เครื่องหมายอะไรหรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ การที่เขียนติดกันแบบนี้นะครับ แปลว่า สิบเอ็ด กำลังคูณอยู่ครับ อ่า จำนะครับ การที่มี การที่เขียนติด อ่า การที่เขียน เขียนเลขติดกับวงเล็บนะครับ เขียนติดกัน มันแปลว่า มันคือการคูณ โอเคไหมครับ เขียนติดกันคือการคูณ โอเคเนาะ แต่ไม่ใช่เอาเลขติดกันนะครับ สอง สอง แบบนี้แปลว่า สองคูณสอง ไม่ใช่ <laughs> โอเคไหมครับ ถ้าจะเขียน สองคูณสอง แต่ไม่อยากเขียนเครื่องหมายคูณ ให้เขียนอย่างนี้ครับ โอเคไหม อ่า นะครับ ไม่ใช่ว่าพี่จอมบอกเขียนติดคือคูณใช่ไหม ไปเขียน สอง สอง ได้สี่ ไม่ได้นะครับ ผิดเลยนะครับ โอเคไหม อ่า ดังนั้นตัวนี้ครับ อันเนี้ยถึงจะเป็นการคูณ ได้สี่ออกมาเนาะ อ่ะ ดังนั้นครับ ข้อนี้ก็รู้แล้วครับว่าจะมีการคูณอยู่ข้างนอก แต่ข้างในเนี่ยเป็นการบวกลบ ข้างในเป็นการบวกลบนะครับ เป็นการลบอย่างเดียวเลย อ่ะ เป็นการลบอย่างเดียวเลย แต่สังเกตว่าต้องทำตรงไหนก่อน สังเกตว่าต้องทำวงเล็บในสุดก่อนนะครับ เพราะมีวงเล็บเล็กย่อยอีกทีหนึ่งถูกไหม สังเกตว่าตัวหน้าเนี่ยมันน้อยหรือมันมาก เศษหกเศษเศษหกส่วนสิบเอ็ดเนี่ย ทำไมครับ มันเป็นเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้ทำไมครับ ค่ามันไม่ถึงหนึ่ง ในขณะที่ตัวหลัง ตัวหลังเนี่ยเห็นไหมเด็กๆ หนึ่งเศษสี่ส่วนยี่สิบสอง มันคือหนึ่งกว่าๆครับ เฮ้ย เราเคยเรียนอะไรที่แบบค่าไม่ถึงหนึ่ง แต่ลบด้วยหนึ่งกว่าๆ เราเคยทำไหมครับ แน่นอนว่าเราไม่เคยทำ หรืออย่างเก่งนะครับ เด็กประถมอาจจะทราบว่าเลขน้อยลบเลขมาก มันจะได้เลขติดลบใช่ไหมครับ แล้วพี่จอมจะให้เด็กๆทำเลขติดลบเหรอครับ ก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าอยากจะสอนตรงนี้นิดนึง คือ สมมุติว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ การจะทำแบบนี้ได้ หนึ่ง วงเล็บข้างหน้า เอ่อ วงเล็บตรงนี้นะครับ ต้องติดลบข้างหน้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเรามีเลขอยู่ตัวหนึ่งคือ a ครับ ลบด้วย เลขที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย เป็น b ลบ c ดูนะครับ สมมุติ สมมุติ ถ้า b ลบ c ตรงนี้เนี่ย เป็น ห้าลบสอง อ่ะ มันโอเคครับ เพราะอะไร เพราะเราลบเป็น ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าในวงเล็บเนี่ยเป็น สองลบห้า เราลบไม่เป็นน่ะ เราจะสามารถทำอย่างนี้ได้ดูนะครับ อ่ะ อย่างแรกต้องดูด้วยนะครับ ว่าข้างหน้าวงเล็บเนี่ย มันติดลบ เราจะสามารถถอดวงเล็บแบบนี้ได้ครับ คือเอา a เนี่ย มาลบกับ b และบวกกับ c โอเคไหมครับ อันนี้ต่างกันตรงที่ว่าตรงนี้มีวงเล็บ ตรงนี้วงเล็บถูกถอดออก ดังนั้นนะครับ อันนี้คือหลักการถอดวงเล็บเลยครับ คือถ้าหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายลบ อ่า ถ้าหน้าวงเล็บมีเครื่องหมายลบ ถ้าเราไม่อยากทำในวงเล็บก่อน เราสามารถถอดวงเล็บนั้นทิ้งได้ โดยที่เปลี่ยนเครื่องหมายข้างในให้ตรงกันข้ามครับ ถ้าข้างในเป็นลบ ถอดออกมาจะกลายเป็นบวกครับ โอเคไหม เห็นไหมครับ แล้ววงเล็บนั้นจะหายไป เห็นไหม คือปกติเราต้องเอา b ลบ c ก่อนถูกไหมครับ อ่า แต่ถ้าเราไม่อยากเอา b ลบ c ก่อน เราถอดวงเล็บ แล้วเครื่องหมายลบตรงนี้จะกลายเป็นบวก แล้วเราสามารถทำจากซ้ายไปขวาได้ โอเคเนาะ อ่ะ หรืออีกแบบครับ a ลบ b บวก c ดูนะ หน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายอะไรครับ หน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ ในวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวก เราก็สามารถถอดวงเล็บได้ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่อยากบวกข้างในก่อน นะ เราอยากทำจากซ้ายไปขวา แต่มันมีวงเล็บติดอยู่ เราอยากถอดวงเล็บ เราสามารถทำได้ ทำอย่างนี้ครับ ก็จะเป็น a ลบ b แล้วเครื่องหมายจากที่เป็นบวกตรงนี้จะตรงกันข้ามครับ เครื่องหมายที่เคยอยู่ในวงเล็บเนี่ยจะตรงกันข้ามเป็นลบครับ โอเคไหมครับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะมึนๆนิดนึง ถ้าใครไม่ ถ้าใครเข้าใจก็โอเคครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจเขียนตามพี่นะครับ อ่ะ ก็คือเดี๋ยวพี่จอมจะเปลี่ยนโจทย์ให้ สิบเอ็ด ยังคูณอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม สาม เศษ สามสิบสอง ส่วน สี่สิบสี่ อยู่ข้างใน เห็นไหมครับว่าวงเล็บนี้มีลบอยู่ข้างหน้านะครับ มีลบอยู่ข้างหน้า ถ้าเกิดเราไม่อยากลบข้างในก่อน ซึ่งมันไม่ใช่ไม่อยากหรอก มัน มันลบไม่เป็นถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเลขน้อยลบเลขมาก เราก็เลยจำเป็นต้องถอดวงเล็บครับ ถอดวงเล็บได้ว่าไง ตรงนี้ก็ยังเป็นลบเหมือนเดิมนะ เป็นลบเหมือนเดิม เศษหกส่วนสิบเอ็ดก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เครื่องหมายข้างในนี่สิ เครื่องหมายข้างในตรงนี้ครับ เครื่องหมายตรงนี้ จากที่เคยอยู่ในวงเล็บ แล้วมันเป็นลบ ถ้าถอดวงเล็บออกมา มันจะกลายเป็นบวก โอเคไหมครับ ที่มันกลายเป็นบวกได้ คืออย่างนี้ครับ คือเครื่องหมายข้างหน้าเนี่ย มันต้องเป็นลบด้วยนะ โอเคไหมครับ เครื่องหมายข้างหน้าวงเล็บเป็นลบ เลยถอดเครื่องหมายออกมา เลยตรงกันข้าม จากลบเลยกลายเป็นบวก โอเค โจทย์ก็จะกลายเป็นอย่างนี้แทนครับ ปึ๊บ อ่ะ เอ้า แล้วในวงเล็บอันนี้มีทั้งสามตัวเนี่ย แล้วเราจะทำอะไรก่อน ก็ทำจากซ้ายไปขวาได้เลย โอเคไหมครับ คือเอาตัวนี้ตั้ง ลบด้วยตัวนี้ แล้วบวกด้วยตัวนี้ อ่ะ ก็จะได้คำตอบมาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็คูณ สิบเอ็ด ก็จะได้คำตอบ อ่ะ นี้คือการบ้านที่พี่จอมจะให้นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งการลบและมีทั้งการบวก ซึ่งเคยเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการคูณอีกนิดเดียว โอเคไหม แต่มันคูณ สิบเอ็ด อะ สิบเอ็ด จะคูณยังไง สิบเอ็ด ก็คือ สิบเอ็ด ส่วนอะไรครับ จำนวนนับทุกจำนวนสามารถเขียนส่วนหนึ่งได้นะครับ ก็เหมือนเหมือนข้อนี้ไง สอง เขียนเป็น สอง ส่วนหนึ่ง สิบเอ็ด ก็เขียนเป็น สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งได้ โอเคนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้น วันนี้พอแล้วนะครับ ฝากการบ้านไว้ข้อหนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ